คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะนะครับ2ตัวเน้นๆนะครับสูตรตารางวันมังกรทองจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับตารางวันมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวย เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์ กดติดตามนะครับกดแชร์ให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขนะครับเด็ดๆแม่นๆนะครับฝาก FC พี่น้อง รับชมในครั้งต่อไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องงวดที่แล้วก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ2ตัวเด่นก็มาอยู่นะครับ3 4แอดได้2กับ3นะครับมา3 4นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีพากันคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันมังกรทองนะครับ แอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจะตรงอกตรงใจ FC มิตรรักหรือเปล่าไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยรัฐบาลไทยนะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับของรัฐบาลไทยนะครับในปีพ.ศ. 2567นะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่22แล้ว นะครับตั้งแต่นู้นนะครับตั้งแต่17 มกรานะครับจนถึง1นะครับผม1 ธค นะครับ จนถึง1 ธันวาคมนะครับตรงกับวันอาทิตย์นะครับ ข้อสอบนะครับออกอยู่ที่นะครับ6 6 9 8 4 3นะครับต่างจากข้อสอบลาวพัฒนานะครับข้อสอบลาวพัฒนาจะออก66นะครับเป็นข้อสอบล่างหรือไม่ก็98นะครับข้อสอบไทยจะไปออกเลขล่างต่างหาก นะครับจะไม่มาวุ่นวายภายถุงกับเลข6หลักนะครับข้างบนออก843นะครับข้างล่าง61นะครับวันนี้ก็ได้32นะครับพี่น้องนะครับเอสคิมได้3กับ2นะครับประมาณ43อยู่นะครับ2ตัวเด่นก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดีนะครับคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันมังกรทองนะครับ แอดก็จะทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะครับช่องแอดมินคิมนําโชคพอเดียวก็คือเลขสูตรตารางวันมังกรทองนะครับแอดก็มี3สูตรนะครับในการบวกข้อสอบนะครับพี่น้องรับชมก็คือสูตรตารางวันมังกรทองสูตรถุงเงินแล้วก็สูตรเดินดี ใช้ในการคำนวณข้อสอบไทยนะครับแล้วก็ลาวพัฒนา สำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับจะเป็นเลขกำลังวันนะครับ ก็จะมีวันจันทร์นะครับอังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์แล้วก็อาทิตย์นะครับข้อสอบออกวันไหนคำนวณวันนั้นออกวันจันทร์คำนวณวันจันทร์ออกอังคารก็คำนวณให้วันอังคารนะครับ ล่าสุดนะครับวันอาทิตย์นะครับผมพี่น้องข้อสอบวันที่1นะครับแอดได้3กับ2นะครับวันอาทิตย์นะครับได้3กับ2 2ตัวเด่นนะครับแต่ว่าก็เจาะให้อยู่นะครับ3 4นะครับเลขส่วนเกินแอดคิมคัดให้อยู่นะครับก็ถือว่ามาอยู่นะครับ สำหรับต่อไปนะครับก็จะเป็นวันที่16ตรงกับวันจันทร์นะครับก็จะมีเลข9เลข5เลข7เลข4เลข6นะครับ2กับ0คือเลขส่วนเกินนะครับสามารถจบคู่จบวินได้เหมือนกัน งวดนี้นะครับแอดก็จะใช้สูตรจากทางช่องด้วยนะครับผสมไปด้วยนะครับสูตรจากมังกรทองนะครับ5ตัวนะครับสูตรจากทางช่องที่แอดบวกได้นะครับรวมกันด้วยครับ1ตัว นะครับก็รวมเป็น6ตัวนะครับสำหรับข้อสอบ อ่ะก็มาชมกันเลยนะครับสำหรับข้อสอบนะครับตัวเด่นนะครับที่คัดออกมาได้นะครับก็จะมีเลข0เลขนอกตาราง นะครับเลขจากทางช่องก็คือเลข1นะครับแล้วก็เลข1แล้วก็เลข2เลข4 5 6นะครับ6ตัวพอนะครับสำหรับชุดวิน สำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับสายวิ่งสายรูดนะครับชอบค่อยตาม นะครับคัดออกมาได้นะครับจะเจาะให้4คู่นะครับใครจะวินเอาในตารางก็ได้ นะครับเน้นตัวแรกนะครับ เน้นวิ่งนะพี่น้องชอบค่อยวิ่งเอาวิ่งบนก็ได้นะครับอยู่ที่1นะครับแล้วก็6นะครับ6กับ1นะครับสายวิ่งสายรูดนะครับเพื่อความชัวร์นะครับ สำหรับเด่น1นะครับจะเจาะให้5 4คู่เนาะ เน้น1นะครับก็จะมีตัวแรกนะครับก็จะมี0 1นะครับ2 1 4 1นะครับ2 1 4 1นะครับแล้วก็7 1นะครับหรือว่าพี่น้องจะจับเป็น0 1 2 1 4 1 5 1 6 1 7 1ก็ได้นะครับเลขที่คัดออกไปนะครับหรือจะเป็น91นะครับ สำหรับในบ้านของแอดจะเจาะให้ประมาณ5คู่นะครับพี่น้องนะครับ เอาสำหรับตัวที่2นะครับพี่น้องเน้นให้นะครับ เน้นเจาะเนาะก็จะเจาะอยู่ที่06 60นะครับ62นะครับ6226 6446แล้วก็6556ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่น นะครับข้อสอบรัฐบาลไทยนะครับ สำหรับ FC พี่น้องที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดคัดให้นะครับจับวินในตารางได้เลยนะครับก็มาสิทธิ์มาทุกตัวนะครับสำหรับตัวเด่นแอดก็จะกลมให้นะครับก็ระวัง71นะครับแล้วก็21นะครับ62นะครับแล้วก็65นะครับประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เพื่อความชัวร์ นะครับจดไว้แคปไว้นะครับ สำหรับ3ตัวเด่นนะครับพี่น้อง3ตัวเด่นนะครับก็จะมีคัดก็จะมี6 4 6 1นะครับแล้วก็6 6 2จะใช้เลขหามนะครับ6 6 5นะครับ6 6 4นะครับ404เลขผสม นะครับแล้วก็461ประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบจากทางช่องนะครับ FC พี่น้องเรือจะมี67ก็ได้เนาะไม่แน่นะครับจะออก67ก็จะสวยนะไอ้คิมว่า67นี่ก็สวยนะ ส่งท้ายปี67นะครับ FC พี่น้องประมาณนี้นะครับสำหรับเบิ้ลก็จะมี11 66กับหัวด้วยนะครับ6กับ9ตัวเดียวกันสายเบิ้ลให้3คู่นะครับตามนี้นะครับสำหรับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆงวดที่แล้วก็มา3กับ2นะครับ2ตัวเด่นนะครับก็เข้า3 4ถ้าชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับ สำหรับ FC นะครับที่เข้ามาใหม่ที่ชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งนะครับแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆนะครับที่แอดมินคิมนำโชคพารวยเอามานำเสนอ นะครับสำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวนะครับหรือว่าข้อสอบเลขวิ่งชอบเลขวิ่งล่างหรือว่าชอบเลขวิ่งบนก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดจะไปที่ค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ